สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ข้างทางฮะ ข้างหลังก็จะเป็นป่าอ้อยนะครับผม วันนี้ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาตัดอ้อยนะครับ วันนี้ <laughs> มาตัดกล้วย เบลล่าสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ แยมทำอะไรครับ
เอ็มหมุนป่า
แยมสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไร
มานะมามามาสับกล้วยด้วยกันอยู่มะ
สับกล้วยไปทำอะไรครับ
สับกล้วยไปปลูก
สับกล้วยไปปลูกนะครับ วันนี้ก็มาตัดกล้วยนะครับผม ไปปลูกที่สวนฝรั่งกับภาษาอีกเหมือนเดิมนะครับผม สิบต้นไม่พอนะครับ มาเอาเพิ่มครับผม กล้วยน่าจะขายดีครับ ก็เลยมาเอา โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดกล้วยกันดีกว่านะครับ ไม่ได้ตัดอะมาขุดเอากล้วยนะครับผมไปปลูกนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ เบลล่านะครับยายแอมก็จัดการขุดอยู่ครับตอนนี้ ออกแรงหน่อยนะยายแอมนะ ออกแรงเยอะๆคนต้นคิดออกแรงเยอะๆนะครับ ขุดเข้าไป
โอ้ยไม่ได้หรอก
<laughs>
ได้
นี่ฮะกล้วยที่เราเอาไปงดก่อนนะฮะ นี่ออกเครือออกหวีแล้วครับนะข้างบนนะครับ หนึ่งเครือ สองเครือนี่ครับ วันนี้ก็จะมาตัดกล้วยเหมือนเดิมครับผม เอาไปปลูก ข้างๆก็จะเปิดเพลงฟังนะครับ มาเอากล้วยกอนี้นะฮะนี่กำลังขุดเลยยายแอม อยู่ในดงกล้วยเลยครับ ระวังกล้วยทับนะ <laughs>
โอ้โอ้โน
ขุดเข้าไปยายแอมขุดเข้าไป โอเคครับ ขออนุญาตขุดกล้วยขุดกล้วยก่อนครับผม
ลูกจะเต้าบ่ได้กิน
เดี๋ยวขุดกล้วยเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายชมอีกทีนึงครับผม โอเคครับ
ไอ้เพีย
<laughs> โอเคครับผม ตอนนี้กล้วยของเราสิบหน่อนะครับ งวดก่อนก็สิบหน่อว่า
ทำไมไม่ไปถ่ายกับเอิมลุงเอิม
ลุงอะไรเอ่ย ยายแอม
ลุงที่ถ่ายเมื่อวานด้วยอ่ะ
ยายแอม ยายแอมเอาอะไรเนี่ย
เจ็บแอวนี่โอ้ย
ยายแอมเอาอะไร
<laughs>
<laughs> โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้กล้วยมาสิบหน่อนะครับผม
เอ้ยไอ้เจ้าอ้วนอยู่ด้วย
อ้อมหมูอ้วน
มือก่อน
เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นรถนะครับ วันนี้เอาขึ้นรถแล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม ก็จะไปอีกปลูกอีกที่สวนหนึ่งนะครับผม
ตามถึง
โอเค วันนี้กิจกรรมของเราก็คือมา ขุดกล้วยไปปลูกนะครับผมโอเคครับผมขออนุญาตเอากล้วยขึ้นรถกันครับผม
กดแล้ว
โอเค เบื้องต้นนะครับผม เอาใบกล้วยของยายแอมก่อน <laughs> เอาไว้รถเหยียบ โอเค กล้วยขึ้นรถก่อน ตอนนี้ให้น้องเบลนะครับเบลล่านะครับผมถ่ายให้ นะครับ เบลมานี่เบล มาทางนี้ ทางนี้ลูกเออ ถ่ายลงทางนี้นะ เข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ ทุกคน หมูอ้วน เอาเอารุ่นใหญ่ทีนี้ รุ่นใหญ่ แยมนี่หลังยาวนะ อันนี้ก็ไปปลูก ดี โอเคครับขออนุญาต เอากล้วยขึ้นรถก่อนครับผมปิด โอเคครับผม
นั่นแหละคนจะเป็นแนวอื่นหรอกคนเจ็บนี่
ตอนนี้กล้วยเราก็เอาขึ้นรถเรียบร้อยครับผมไปกลับแยม นะครับ ไปกลับบ้านดีกว่านะครับผม
คอยเมื่อได้นี่
เจ้าอ้วน หมูอ้วน โอเคครับผมกลับบ้านแล้วครับ
คอยมืออื่นสิเอามาแทน
โอเคครับผมตอนนี้ก็ เอากล้วยนะครับมาไว้ที่สวนฝรั่งกับพุทราแล้วครับมาเพิ่มเติมกับกล้วยที่ปลูก เมื่อวันก่อนนะครับผม นี่ฮะกล้วยเรา อีกสิบต้นเหมือนเดิมเดี๋ยวก็จะแบกไปแล้วครับวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้ได้กล้วยแล้วครับผมก็จะแบกไปไว้ตรงนู้นนะที่เดิมที่จะปลูกนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับผมภารกิจผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับของวันนี้นะครับผมตอนนี้ก็เวลาก็ น่าจะเข้าห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม นี่ฮะกล้วยผม ที่ไปขุดมานะครับผมจำนวนสิบต้นเหมือนเดิมนะครับ งวดก่อนก็สิบต้นงวดนี้ก็สิบต้นแถมมาต้นหนึ่งเหมือนกันครับต้นเล็กนะฮะ ต้นแถมก็น่าจะปลูกท้ายๆนะครับผมสวน นะครับวันนี้ก็มากับ เจ้าหมูอ้วนนะครับผมตั้งชื่อว่าเจ้าหมูอ้วนนะครับหมาตัวนี้ มากับเจ้าหมูอ้วนนะครับแล้วก็แบกกล้วยที่เราไปตัดมานะครับ มาไว้ในสวนนะครับผม ก็วางไว้เป็นจุดๆครับจำนวนว่าสิบ สิบ เท่าไหร่อะ สิบเอ็ดต้นนะครับผม งวดที่แล้วก็สิบต้นรวมเบ็ดเสร็จแล้วในสวนนี้น่าจะอยู่กล้วย น้ำว้า แล้วก็กล้วยหอมเขียวรวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เอ่อเกือบเกือบสามสิบต้นได้ครับผม โอเคครับรอปลูกครับผม ก็มาวางเป็นเป็นจุดๆไปก่อนนะครับผม ข้าง สระน้ำครับสระปลาสระเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลานะครับผม โอเคครับผม ก็กล้วยก็จะวางไว้เป็นจุดๆนะครับผมห่างกันประมาณสักสี่เมตรสามเมตรสองเมตรนะฮะแล้วแต่ นะครับ กล้วยก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม จำนวนสิบต้นรวมเบ็ดเสร็จแล้วกล้วยทั้งสวนของเราก็จะมีประมาณเกือบเกือบสามสิบต้นได้พุทราก็ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบต้นส่วนฝรั่งก็สามสิบกว่าต้นนะครับนอกนั้นก็จะเป็นสักทองนะครับผม แล้วก็มักเบอร์รี่นะครับผม ก็จะเอามีกล้วยไอ้มี มะม่วงนะครับสี่ต้นก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับผม ปลูกคละๆกันไว้นะครับผม เกษตรผสมผสานครับมีกิน ให้มีกินมีใช้ตลอดเหลือแล้วก็ขายนะครับผม โอเคครับผม เกษตรเต็มตัวแล้วนะครับงานนี้โน่นฮะ ยายแอมครับ เดินดูฝรั่งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า กินข้าวครับยามเย็นอาบน้ำนะครับวันนี้ โอเคครับดูสิว่าจะทำอะไรกินหรือมีอะไรกินครับวันนี้โอเคไปกันเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นๆนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับเมนูของเราวันนี้ก็คือนะครับ ส้มตำ กับ ผักดองนะครับส้มตำกับผักดองนะครับวันนี้ <coughs> รวมถึงหมกนะครับเรามาดูว่าหมกอะไรครับวันนี้ ข้าวยามเย็นครับเดี๋ยวถกแขนเสื้อสักหน่อยกินข้าวยามเย็นทำเนี่ย จากไปตัด นะครับไปขุดหน่อกล้วยมาครับผมวันนี้ ไปขุดหน่อกล้วยมานะครับ อ่ะมาเปิดดู โอ้โห วันนี้นะครับนี่ ห่อหมก ห่อหมก ปลานะครับผม ห่อหมกปลาซิวหรือเปล่า มากินซะหน่อยรู้สึกหิวข้าวแล้ววันนี้ วันนี้เหนื่อยครับ เหนื่อยนิดนึงนะครับไม่ได้เหนื่อยมาก แล้วก็มีผักด้วยครับนี่ ตำส้มเลย มะละกอก็เก็บข้างบ้านเลยนะครับ อือหือ ห่อหมกปลาสักหน่อย พริกกัดปลามฮะ ตำแตงใส่ถั่ววัตถุดิบเก็บข้างบ้าน กิมจิครับ กิมจิซะหน่อย ผักดอง ผักกาดดอง อืม มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม ปลาซิว ปลาสร้อย พริก จิจัดเลย ก็ขึ้นฮะ กินน้ำพริกซะหน่อย ห่อหมกห่อหมก โชว์หน่อย ห่อหมกแม่ทำครับ ยายแอมทำ สูตรส้มตำนี่ ผมทำ ตำเอง แต่ไม่ได้ถ่ายรับชมครับผม จิ้ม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  เป็นตัวฮะ ห่อหมกปลาซิว ปลาซิวปลาสร้อยขอพริกสักหน่อยดิ เอาอยู่ไหนอะพริก พริกพริกเอออยู่ไหนเออ นี่ สองเม็ด แดงกับเขียว ส้มตำ มะเขือ อืมนี่ เราต้องการเป็นตัว อืม พริก อืม จาน ผักตอง กิมจิกับส้มตำเข้ากันดีจัง อืม ส้มตำก็อร่อยอ่ะกรอบๆยิ่งหมกปลาฝีมือแม่นี่สุดยอดอ่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดีจังฮะ ขึ้นชื่อข้าวเหนียวเลยอ่ะ โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับผม กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ